สบายดี วันนี้มาเล่นเกม Free Fire กันเนาะอื้อหือทุกคน ทำไมผู้ใดเชิญมาอีกอันนี้เอ้า เบิ่งก่อน
หวัดดีไอ้ไก่ มึงเล่นกับกูไหม
ฮะ มันหวัดดีไอ้ไก่เหรอ
ไอ้กระโปงเว้ย ไอ้ยมึงเปิดไมค์ดิครับเว้ย เย็น เย็นพ่อมึงดิครับ
เฮ้ย มันบอหนึ่งหนึ่งอีกโอ้โห
กับกูไหม
เฮาแต่ว่าเฮาบ่เปิดไมค์เนาะ ได้ เดี๋ยวจัดให้พี่ชายขอตึงๆหน่อยนะ
นะแค่นั้นเลย ตายไวเกิน
มามากูเอาแล้วจังหวะนี้อื้อหือหัวแตกไปทีหนึ่งตัว มึงมาวะมึงตึกวะมึงอยากหนึ่งหนึ่งวะเจอได้
Double kill.
อือหือใครวะจวดโอ้โหบ่ถึก เอาไหมโอ้โห ตายตาย
Triple kill.
โคตรเออเลย